สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ อ่าอำเภอร่อนพิบูลนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราช บ้านตาบ้านในข้าวจัดประยักนะครับ นี่เรามาดูน้องชายข้าวจัดประยักนะครับ นี่ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะครับ แล้วก็กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ นี่ครับหกโมงห้านาทีนะครับ แต่ไม่ก็ได้ครับ หกโมงห้านาที พี่พี่สงสัยไหมครับว่าไอ้ผมมาเร็ววันนี้นะครับ ผมมาทำคลิปว่าเจ้าเพราะว่า เดี๋ยว อ่าตอนวันไส้เดี๋ยวเราจะพาข้าวจัดประยัก ไปลงน่วมกับรถบดนะครับ เราจะพาข้าวชาติพยัคฆ์ไปลงน่วมกับรถรถบดลาปลางนะครับ เพราะว่าถ้า ข้าวชาติพยัคฆ์ลงน่วมกับรถบดลาปลางได้ ได้เนื้อได้ได้โอเคนะครับได้เห็นแน่นอนรอบมิถุนา ข้างละหนึ่งโลหนึ่งขีดนะครับได้เห็นแน่นอนครับ แต่ว่าไอ้นี่ น้องมันมาเล่น้องมันก่อนนะครับแต่ข้าวจัดประยักยังอยู่ในโคกเลยครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยี่ในกันนะครับยี่ในยี่ใน เละ ป้อมกินหยดปั๊มนะครับ แต่ก่อนพี่ๆจะไม่ว่าตัวนี้มันเข้ามานักตึงโคนตึงอะไร นะรถแกดาม แกดามติดขึ้นมาแล้วครับตั้งแต่นี้พออันดึงพอติดปั๊บแกมาวางอยู่ร่องปีแล้ว พอวางร่องปีปั๊บ หักแล้วทีนี้ มาหักปนจากโคนขึ้นมาประมาณสักไม่ถึงสิบเซนครับนั่นนะเหลืออยู่ตุ๊ดนึงครับ จ้องงนหักเลยครับวัวนี้ มันขี่เดินนี่ครับไม่รู้สิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาตังเดินนี่ก่อน ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับ คอมเมนต์ได้ทุกคนเลยนะผมตอบเองทุกคอมเมนต์คอมเมนต์ดีผมก็ตอบผมจะตอบดีทุกคอมเมนต์นะครับ อันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าคนเดียวไม่ชอบนี่คือก็ให้เลื่อนผ่านนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ แบบไม่ดีนะครับไม่ ผมไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ไม่นี่ผมมีบล็อกเสียแล้วไม่ใช่เลย แต่ก็ยังโอกาสก็ยังดีคนคอมเมนต์ไม่ดีอย่างน้อยก็เข้ามาเล่เลยวะก่อนนี้คอมเมนต์ก็ต้องเล่ก่อนเลยวะ นี่น้องอาจารย์ประยักนะครับ ก้าวไปเก๋ไม่ได้นะครับไม่รู้ดอนไม่ดอนพ่อมยังเลวครับ เข้ามา นี่เก้าเลืออยู่กลางอยู่ไม่จัดไปยักไม่บีบีวะ อยู่เหมือนกันทุกอย่างเลยวัวนี่ ปีกับน้องนะครับ แต่นี้เลือกเข้ายังอยู่ตุ๊ดนึงครับ ถ้าจบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ผมกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะเดินทางไปยี่ในนะครับเดี๋ยว ไปใต้เล่นะครับแต่ว่าตอนลงน่วมนะว่าไม่ได้ใต้นะครับเพราะว่าวัวเขา อันราคานะครับเขาก็เซฟเซฟมั่งนะครับ เดี๋ยวก่อยต้าเล่กันรอบมิถุนานะครับผม กับลูกครู วันนี้ว่าจะได้ไม่ถูกปรับกราบก็ไปด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ